ก็สวัสดีวันศุกร์ฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะพามา deploy Zabbix บน Cloud นะครับ โดยจะใช้ Docker ของ provider เจ้าเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ PROEN Corp นะ เขาเพิ่งจะเปิดเวิร์กช็อปไปเมื่อวานนี้เองครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็พลาดนะ ไม่ได้เข้าร่วมโคตรเสียดายเลย ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยววันนี้มาลองทดลองใช้งาน cloud เขาดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดู flow การทำงานง่ายๆกันนิดหนึ่งนะฮะ ว่าการที่จะได้เว็บเซิร์ฟเวอร์เว็บหนึ่งเนี่ย ก็คือไอ้ Zabbix Monitoring ตัวเนี้ย มันทำยังไงนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลยครับผม flow แบบนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นผมนะฮะ ซึ่งจะ access เข้าไปยัง provider ซึ่งก็คือ PROEN Cloud นี่แหละ ใส่อีเมล password access เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะไป create เจ้าตัว Docker นะฮะ เจ้าตัวเนี้ย default ของมันนะครับจะ build on Linux CentOS เจ็ด นะครับผม อืม จากนั้นผมก็จะเข้าไปยัง GitHub นะฮะ เพื่อไปโคลน Zabbix ตัวเนี้ย อ่า มาใช้งานนะครับ ส่วนในรูปแบบของมันเนี่ย อาจจะเป็นในรูปแบบ shell script นะครับ โค้ดก็จะไล่บนลงล่าง ไม่ได้มีอะไรเลย แค่นั้น โอเค จากนั้นก็มาเข้าไปที่ cloud เนี่ย cloud ของเขาก็จะเป็นเว็บนี้นะฮะ app dot manage dot proen dot cloud ตัวนี้เลยนะครับ สามารถไป register ทดลองฟรีใช้งานได้นะครับ สิบสี่ วันนะฮะ จะไป dev ไป deploy ไป test อะไรต่างๆนะครับ ก็ทำได้หมดนะครับ แต่ก็จะมีจำกัดซอฟต์แวร์บางตัวนะครับที่ไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันเป็น Account ฟรีนะครับ อยากจะใช้ต้องไปอัปเกรด Account เองนะฮะ โอเค เข้าไปเลยโอเค เข้ามาแล้วนะครับ ก็คลิก create new environment นะฮะ จากนั้นไปที่แท็บ Docker นะครับ แท็บนี้นะฮะ คลิกสามเหลี่ยมนะครับ เล็กๆ ก็จะเจอ อ่า มีอยู่ สาม ตัวเลือกนะครับ ที่เราจะใช้ได้ก็คือมี Custom Docker Image นะฮะ แล้วก็ Docker Engine นะครับผม ส่วน Docker Kubernetes Doc เอ้ย Kubernetes Cluster เนี่ย มันก็จะ alert เตือนนะครับ ก็ ไม่สามารถใช้ได้นะครับกับ Account นี้ ถ้าคุณอยากใช้เนี่ย คุณต้องไปอัปเกรดนะ อ่า ก็ไปเสียตังค์นั่นแหละฮะ เพื่อที่จะใช้มัน ไม่สนใจครับ back กลับ เรามาสนใจตัวนี้ฮะ Docker Engine คลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ Docker version ของมันจะ default เลยจะเลือกให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ ยี่สิบ นี้นะหรือจะ เลือก เองแล้วแต่ว่าจะอยากใช้เวอร์ชันไหน โอเค ตรง environment ก็เปลี่ยนได้นะ จะใช้ชื่ออะไร Zabbix dev นี้ก็ได้ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ Zabbix env Zabbix ก็ได้ครับ โอเค display name ก็เปลี่ยนได้นะฮะ จากนั้นก็ install กันเลย ก็รอสักครู่นะครับ รอให้มัน install ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะ คิดว่า โอเคครับ เสร็จแล้วนะ โค้ดไปฮะก็จะได้เป็น ไอ พี private มานะครับ แล้วก็ public ไอ พี นะฮะ ลอง copy ไปเปิดดู ว่ามันใช้งานอะไรได้ไหมนะฮะ ไม่ได้นะครับ ก็คือเรายังไม่ได้อ่า install หรือว่าทำอะไรกับมันนะฮะ จากนั้นเปิด shell ขึ้นมาครับผม ตรงนี้นะฮะ เป็นเว็บ shell ของเขา โอเค ลองมาดู Docker ซิว่ามีหรือเปล่านะ Docker version โอเค เวอร์ชันยี่สิบ นะฮะ มี Docker แล้วนะครับ ลองดูดิว่ามัน built in โอ เอส อะไรนะฮะ release เป็น CentOS เจ็ด นะครับผม โอเค แอล เอส มีไฟล์อะไรไหมโอเค ไม่มี Docker มี image หรือเปล่านะฮะ ไม่มีนะ Docker มี พี เอส อะไรรันไหม มันก็ต้องไม่มีเนี่ย ไม่มี image โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ Git มีหรือยังนะครับ dash version นะครับผมโอเค Git มีแล้วนะครับ จากนั้นเข้า GitHub เลยครับผม GitHub เลยฮะ โอเค เราไปที่ Zabbix Docker copy clone มันมานะฮะ ไปโคลนมันมา ก็ git clone นะ clone แล้วก็ลิงก์เมื่อกี้แปะเข้าไปนะ โอเค เรียบร้อย ดูสิ โอเค ก็จะได้ Zabbix Docker นะครับ ตามโฟลเดอร์บน GitHub นะ ภายในโฟลเดอร์ก็จะมี สอง ไฟล์นี้ shell script สอง ไฟล์นะก็ดู ซี ดี เข้าไป โอเค สอง ไฟล์นะครับ จากนั้นเนี่ย มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวก่อนที่จะ install เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู shell สักนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ Shell Script ตัวนี้ มันก็จะ start MySQL Server Instance นะฮะ ถ้า Docker เขียนถูกนะครับ ไป build ถูกอะไรเงี้ยกำหนดสิทธิ์ password ถูกนะฮะ ถ้าผ่านมันก็จะมา run Zabbix Java Gateway นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมา start Zabbix Server เลย แล้วก็จะมา start Web Interface นะฮะ สุดท้ายนะครับ มันก็จะมา start Zabbix Agent นะ ถ้าถูกทุกอย่างนะครับ ทั้ง ห้า ตัว ทั้งห้าคอนเทนเนอร์เนี่ย status จะต้อง up นะ จะไม่มี exit หรือว่า create ใด ๆ นะครับ โอเค มาดูกัน มาเริ่มเลย ls -la เราจะรันสคริปต์ตัวนี้นะครับผม ถึงเป็น Zabbix ก็ dot slash Zabbix เลย รอมัน pull นะครับ สักนิดหนึ่งไม่นานนะแป๊บเดียว โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะเราลองมาดู Docker Image กัน โอเค มีทั้ง ห้า Image เลย ทีนี้ไปดู Docker ว่ามันรันอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค Status up ทั้ง ห้า Container นะครับ แน่นอนว่ามันต้องใช้งานได้นะ จากนั้นเนี่ย Copy Public ไอ พี ไปเปิดเลยฮะ ตอนแรกมันเปิดไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงอะไร ลองมาคลิก reload ดูนะ โอเค ได้แล้ว user password ของ Zabbix นะครับ Zabbix user จะเป็น admin นะครับ ตัวใหญ่ ส่วน password เนี่ยจะเป็น Zabbix ตัวเล็กนะครับ เตอร์ไป ก็เท่านี้เองครับ ได้เว็บ monitoring dashboard สวยๆ มาใช้งานแล้ว ก็จะปรับแต่งอะไรก็ได้หมดนะฮะ ไป add user เพิ่ม หรือจะไป create group ไป add user role หรือว่าจะเข้าไป add host ต่างๆ ภายในองค์กรเนี่ยมีกี่ host สิบ host ยี่สิบ ก็สามารถ add ได้ แล้วก็ตั้ง alert ให้มันไป alert ที่ไลน์ได้เมื่อเซิร์ฟเวอร์นั้น down หรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้ได้แล้วทีนี้เราจะมาลบ ไฟล์หนึ่งก็คือ docker id นะครับ ตัวนี้จะเป็นสคริปต์ delete เลย แบบ force นะครับ เดี๋ยวผมเชล cat ให้ดูแล้วกันก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น delete ในส่วนของ docker container id นะครับ ส่วนนี้จะเป็น delete docker image นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น delete network นะครับของ Docker ทั้งหมด มันก็มีข้อดีนะครับ ส่วน Docker ที่มันสมมติว่ามันมีคอนเทนเนอร์เนี่ย เป็น สิบ สิบคอนเทนเนอร์เลย จะต้องมาเสียเวลานั่งลบ container ไอ ดี เนี่ย ทีละบรรทัดอะไรเงี้ย ซึ่งเสียเวลา ก็เลยเขียนขึ้นมานะครับว่าให้มันลบทั้งหมดซะแบบ force ถึงจะ up ถึงจะ running อยู่ ถ้าไม่ใช่งานแล้วก็ delete ไปซะนะครับ แน่นอนว่าถ้าผมใช้ shell ตัวนี้นะฮะ หายหมดนะครับผม โอเค ผมจะ delete เลยแล้วกัน อืม เรียบร้อยนะครับ ก็มาเช็คดูนะครับ Docker image มีไหม หายนะฮะ Docker พี เอส รันอยู่หรือเปล่า หายนะฮะ ifconfig ดู Docker โอเค หายหมดนะฮะ ก็จะเหลือแค่ default network ของมันนะ ซึ่งมากับเครื่องอยู่แล้ว ไม่เกี่ยว ก็เท่านี้ครับผม ง่ายๆ ได้เว็บใช้ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ